สวัสดีค่ะนักเรียน Good morning to everyone. How are you today? อ้าว เป็นไงกันบ้างคะ สบายดีกันไหมเอ่ย ค่ะ ก็หวังว่าจะสบายดีกันทุกคนนะคะ แล้วก็น่าจะมีนักเรียนหลาย ๆ คนที่ติดตามอยู่ว่าโรงเรียนเนี่ยจะเปิดเรียนที่โรงเรียนเมื่อไหร่ใช่ไหมคะ อดใจรอกันอีกสักประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์แล้วกันค่ะ ถ้าเกิดว่าสำนักงานควบคุมโรคจังหวัดตรังเนี่ยออกนโยบายมาแล้วว่าโรงเรียนเปิดได้ เราก็น่าจะเปิดได้เหมือนกัน แต่ว่าโรงเรียนบ้านหนองหมอเองนะคะ ก็จะต้องผ่านการประเมินการเปิดเรียนในช่วงเวลาของการแพร่ระบาดนี้เหมือนกัน ซึ่งโรงเรียนเราเนี่ยมีกำหนดการในการรับการประเมินวันที่ เจ็ด ธันวาคมนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นโรงเรียนเนี่ยก็น่าจะต้องผ่านการประเมินวันที่ เจ็ด นั้นไปก่อน แล้วก็เปิดเรียนแบบสลับกันเรียนนะคะ อย่างเช่นเป็นชั้นเลขคี่สลับกันเรียนกับชั้นที่เป็นเลขคู่นะคะ ต้องสลับกันแบบนี้ไปก่อนเพื่อรักษาระยะห่างระหว่างกันนะคะนักเรียน เพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่นักเรียนทำได้ในตอนนี้ก็คือ ป้องกันตัวเองให้ห่างไกลจากโรคติดเชื้อต่างๆนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการไปในที่สาธารณะที่มีคนเยอะๆ ถ้าจำเป็นต้องไปจริงๆก็ต้องสวมหน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันตัวเองแล้วก็คนรอบข้างให้ปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ เมื่อไหร่ที่โรงเรียนเปิดเนี่ยนักเรียนก็จะได้มาเรียนอย่างพร้อมเพรียงกันนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาทบทวนแบบฝึกหัดที่ครูได้ให้นักเรียนไปหาคำศัพท์เตรียมตัวกันแล้วใช่ไหมอ่าเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลยค่ะว่าคำศัพท์มันจะยากจะง่ายแค่ไหนกันเชียว แต่ครูเชื่อค่ะว่าไม่เกินความสามารถของนักเรียนแน่นอน ไปกันเลยค่ะ Let's go เอาละค่ะนักเรียนนำหนังสือเรียนวิชาภาษาอังกฤษชั้นป สี่ ขึ้นมาเลย แล้วก็เปิดไปที่หน้า ยี่สิบเอ็ด ค่ะทาดาอ่า เปิดไปที่หน้า ยี่สิบเอ็ด แล้วนะ พร้อมนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวมาดูด้วยกันก่อนนะคะว่าวันนี้เนี่ยเราจะแปลคำศัพท์กี่คำ แต่ละคำหมายความว่ายังไง แล้วก็แต่ละประโยคมีความหมายว่าอย่างไรกันบ้างนะคะนักเรียน เริ่มเลยค่ะ Number six listen, read and circle true or false. ฟัง อ่าน และวงกลม ถูกหรือผิด Listen, read and circle true or false นะคะ เอาละทีนี้เราก็มาดูกันนะคะ บทสนทนานี้เกิดขึ้นที่ไหนเอ่ย Classroom โอเค Classroom ก็หมายความว่าห้องเรียนนั่นเองค่ะ เอาล่ะ ก็จำลองสภาพของห้องเรียนนะคะ ในห้องเรียนก็จะมีใครบ้าง คุณครูนะคะ แล้วก็นักเรียนใช่ไหมลูก ทีนี้คุณครูเนี่ยก็มีหนึ่งคน นักเรียนมีหลายคน ซึ่งนักเรียนแต่ละคนเนี่ยก็จะมีชื่อที่ต่างกันนะคะอ่ามาดูกันเลยว่านักเรียนเนี่ยมีชื่ออะไรบ้าง Teacher คุณครู Julia นักเรียนชื่อจูเลีย Harry นักเรียนที่ชื่อ Harry Ben นักเรียนที่ชื่อเบนนะคะ แล้วก็มีการพูดคุยโต้ตอบสนทนากันดังนี้ นักเรียนหาคำศัพท์มาแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นดูนะ ไปพร้อมๆกันเลยว่าคำศัพท์ของนักเรียนกับคำศัพท์ที่คุณครูแปล มีความหมายตรงกันหรือเปล่านะคะ Teacher how many teeth have you got? เธอมีฟันจำนวนเท่าไหร่ Julia that's easy I've got thirty-two teeth. จูเลียตอบว่า ง่ายมากค่ะ หนูมีฟัน สามสิบสอง ซี่ค่ะ Teacher good how many bones have you got? คุณครูพูดว่า ดีมาก แล้วเธอมีกระดูกจำนวนเท่าไหร่ล่ะ Harry I know I know I got two hundred and six bones. Harry พูดว่า ผมรู้ครับ ผมรู้ครับ ผมมีกระดูก สองร้อยหก ชิ้นครับ Teacher great have you got six hundred six hundred twenty or six hundred forty muscles in your body? Teacher บอกว่า เยี่ยมมาก แล้วเธอมีกล้ามเนื้อ หกร้อย หกร้อยยี่สิบ หรือ หกร้อยสี่สิบ ชิ้น ในร่างกายของเธอล่ะ Ben I think I know I've got uh, six hundred forty muscles. เบนตอบว่า ผมคิดว่าผมรู้ครับ ผมมีเอ่อกล้ามเนื้อทั้งหมด หกร้อยสี่สิบ ชิ้นครับ Teacher well done Ben. Now the last question has your brain got bones? Teacher พูดว่า เยี่ยมมากเลยครับเบน เอาล่ะ ทีนี้คำถามสุดท้าย สมองของเธอมีกระดูกไหม Harry No it hasn't. Harry ตอบว่า ไม่ครับ มันไม่มีครับ ก็คือไม่มีกระดูกนั่นเองนะคะ Teacher that's correct. Teacher ตอบว่า ถูกต้องนะครับ เอาละทีนี้ก็จะมาตอบคำถามกันนะคะ ว่าประโยคที่เขาให้มาเนี่ยมันถูกหรือว่าผิดกันแน่นะคะ Number one There are thirty-two teeth in your body. thirty สามสิบ two คือสองก็คือสามสิบอะไรคะสามสิบสองนั่นเอง Teeth คือฟัน แสดงว่าฟันมีกี่ซี่ดูซิเขาบอกแล้วเนี่ยเฉลยแล้วเนี่ย ฟันมีสามสิบสองซี่ ถูกไหม True or false? True นะคะ True แปลว่าถูก อ่า เคยได้ยินใช่ไหมล่ะ True move อ่ะ เออ นั่นแหละ True แปลว่าถูกค่ะ วงกลมไปเลย ต่อไป There are two hundred and sixty bone. Two คือสอง hundred คือหลักร้อย ตี้คือหลักสิบ ข้างหน้าคือหก หกสิบ อ่ะ เป็นเท่าไหร่คะ รวมเป็นเท่าไหร่ สองร้อยหกสิบ bone คือกระดูก แสดงว่ากระดูกมีสองร้อยหกสิบชิ้นไหม ดูสิ เนี่ย bone มีสองร้อยหกสิบหรือสองร้อยหก สองร้อยหกนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้คือ false ผิดค่ะ มันต้องเป็น two hundred and six ค่ะ ไม่มีคำว่าตี้เนาะ ไหนเห็นไหม two hundred and six ค่ะ ต่อไป The brain hasn't got bone โอ้โห นี่เลย เนี่ย Your brain got bone คำถามอยู่ข้างบน ข้างล่างตอบ no แสดงว่ามีหรือไม่มีคะกระดูกในสมองเนี่ย ไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้น เขาบอกว่า brain hasn't got bone สมองไม่มีกระดูก ถูกหรือผิด ถูกค่ะ True โอเค And the last one ข้อสุดท้าย There are six hundred and twenty muscle in your body แปลเลย six คือหก hundred หลักร้อย อ่ะ ตี้ลงท้ายด้วยตี้คือหลักสิบ ข้างหน้านะคะ twenty คือยี่สิบ อ่ะ รวม หกร้อยยี่สิบ muscle คือกล้ามเนื้อ ไปดูซิ หกร้อย หกร้อยยี่สิบ หกร้อยสี่สิบ เนี่ยเขาถามเนี่ยสามคำนี้ ตกลงคือตอบข้อไหน ตอบ หกร้อยสี่สิบ ค่ะ แต่ในโจทย์บอก หกร้อยยี่สิบ เพราะฉะนั้น true or false ถูกหรือผิดจ๊ะ ผิดค่ะ ต้องเป็นเท่าไหร่ six hundred and six hundred and forty muscle นะคะ ข้อนี้ก็ผิดไปตามระเบียบ อ่ะ เยี่ยม ก็ลองทบทวนดูนะคะว่าตัวอย่างของการใช้ how many ต้องมีอะไรขึ้นก่อน นี่เลยค่ะ มี how many มีคำนาม มีคำว่า have แล้วก็มีสรรพนาม แล้วก็ลงท้ายด้วย got นะคะ เวลาขึ้นก็ถาม you ตอบ I ค่ะ แล้วก็เอา have นี้ลงมา แต่ว่าเขาย่อเป็น ve ก็คือสองตัวสุดท้ายนะคะ แล้วก็ got ตามหลังมา แล้วก็จำนวน แล้วก็คำนามที่เขาถามถึงนะคะ นี่คือรูปแบบประโยคนะ เดี๋ยวคุณครูเนี่ยก็จะเอาข้อสอบ มาจากแบบฝึกหัดเหล่านี้เนี่ยแหละค่ะ การตั้งประโยคคำถามแล้วก็การตอบนะคะ ล้อกันไปกับแบบฝึกหัดที่เราเคยทำในหนังสือนี่แหละ เอาล่ะ งั้นก็เดี๋ยวไปที่แบบฝึกหัดต่อไปเลยนะคะ เตรียมตัวหยิบแบบฝึกหัดเล่มสีเขียวๆขึ้นมาเลย ไปกันค่ะ ทาดา นี่เลยแบบฝึกหัดป สี่ นะคะ วิชาภาษาอังกฤษเล่มสีเขียวๆนี้นะ เปิดเลย เปิดไปที่หน้า สิบเจ็ด ค่ะ อ่า หน้า สิบเจ็ด นะคะ โอ้โห ดูสิความบังเอิญนะ แบบฝึกหัดที่ หก ค่ะ number six read and complete read คืออ่าน and คือและ complete คือการเติมนะคะ เติมให้เต็มหรือเติมเต็ม แสดงว่าเนี่ยช่องว่างที่เขาให้มา เราต้องเอาคำตอบที่เขาให้มาเป็นบทความเนี่ยค่ะ เอาคำตอบหาคำตอบจากนี้มาเติมในช่องนี้ให้เต็มนะคะ ให้มันได้ใจความนะลูกนะ เอาล่ะ มาแปลพร้อมๆกันดีกว่า อันนี้ครูไม่ได้ให้เตรียมมาใช่ไหมคะ แต่คำศัพท์ไม่ได้ยากเลยค่ะ แล้วก็เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับอวัยวะ คำศัพท์เกี่ยวกับจำนวน คำศัพท์เกี่ยวกับวิธีการใช้อวัยวะเหล่านี้ค่ะ ไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้ซับซ้อนเลย มาดูด้วยกันนะคะ ง่ายๆค่ะนักเรียน โอเค let's go is เนี่ย คือจริงๆอ่านว่า it ใช่ไหมคะ แต่พอมันมี apostrophe s มันก็ต้องเติมเสียงสึเข้าไปด้วยเป็น is interesting คำนี้นะคะ interesting แต่เวลาอ่านอ่านว่า interesting interesting สาม สามพยางค์ It's interesting to watch your face in a mirror. Wow. Is ก็คือมัน is ก็คืออกิจกรรมที่เราจะทำเนี่ยนะคะ ใช้กับคำกริยาคือ is interesting นะคะ ก็คือน่าสนใจ เมื่อไหร่ที่ลงท้ายด้วย ing นะคะ ไม่ได้แปลว่ากำลังกระทำอย่างเดียว แปลว่าน่าจุดๆๆด้วย อย่างเช่น น่ารัก น่ากิน น่าสนใจ อ่ะ น่าโมโห อย่างนี้ค่ะ ไอ้พวกนี้นะคะ ก็คือ adjective นะคะ แล้วก็ลงท้ายด้วย ing มันน่าสนใจ ที่จะมองหน้าของเธอในกระจก ถ้าแปลแบบสำนวนไทยๆแล้วก็แบบน่าสนใจนะ ที่จะมองหน้าเธอในกระจก เออ There is hair on your head. มีผม อยู่บน หัวของเธอ You see your nose, eyes, ears, mouth and teeth. เธอจะเห็น จมูก ตา หู ปาก และฟันของเธอ ต้องเอามาให้ครบนะคะ your ของเธอ แต่ถ้า you y o u แปลว่าเธอ ถ้า you r y O U R แปลว่าของเธอ นะคะ เป็นคำที่บอกความเป็นเจ้าของนะลูกนะ Each part each part does different things. อันนี้ different แต่เวลาอ่านอ่านสองพยางค์เป็น different อ่านตามด้วยนะคะ different อ่า Each part does different things. แต่ละส่วน แตกต่างกัน thing คือของอะค่ะ thing คือสิ่งของ ถ้าเกิดว่าสิ่งของที่เติม s แสดงว่ามันเป็นสิ่งของที่มากกว่าหนึ่งชิ้น different นะคะ แปลว่าแตกต่าง คือพูดภาษาไทยสำนวนไทยก็คือแบบแต่ละอย่างมันก็แตกต่างกันไปอะค่ะนักเรียน each ก็คือแต่ละ part ก็คือส่วน แต่ละส่วนนะคะ Each part does different thing แต่ละส่วนก็แตกต่างกันไป You use your nose to breathe. เธอใช้จมูกของเธอ เพื่อหายใจ Your eyes are for looking at things. ตาของเธอ ใช้สำหรับมองสิ่งต่างๆอ่า Your ears are for listening to the teacher. หูของเธอใช้สำหรับการฟังคุณครู You eat, drink and talk with your mouth. เธอกิน ดื่ม และพูดคุยกับปากของเธอ You use your teeth to cut and chew food. เธอใช้ฟันของเธอ เพื่อที่ตัดและเคี้ยวอาหาร นี่ก็คือเขาบรรยายอะไรบ้างลูก บรรยายว่าอวัยวะบนใบหน้าใช่ไหมคะ มีอะไรบ้าง แล้วแต่ละอวัยวะมีหน้าที่ในการทำอะไรเพื่อเราบ้างนั่นเองนะคะ เนี่ย ครูมีเคล็ดลับที่แบบครูให้หนูฟรีๆเลยนะ ครูไม่คิดตังค์เลย รู้ไหมว่าเคล็ดลับคืออะไร เคล็ดลับในการทำข้อสอบอย่างหนึ่งนะนักเรียน ที่ครูเนี่ยใช้มาตั้งแต่เด็กๆ ยันแบบสอบเข้ามัธยม สอบเข้ามหาลัย จนกระทั่งถึงตอนทำงาน ก็ยังใช้เคล็ดลับนี้อยู่ นั่นก็คือ <laughs> ให้หาคำเหมือนค่ะ หาคำเหมือนที่อยู่ในประโยคหรือบทความที่เขาให้มา ว่าตรงกับโจทย์ข้อไหนบ้าง อย่างเช่นอ่ะโจทย์ข้อหนึ่งใช่ไหมเนี่ย eat and drink อ่ะลากไปเลย จะได้แบบเห็นชัดๆ eat and drink เนี่ย ดูซิว่าในบทความคำว่า eat and drink อยู่ตรงไหน เจอยัง นี่ครูเจอแล้ว eat and drink อยู่ตรงนี้ แสดงว่าอะไรคะคำต่อไปก็ต้องเนี่ยแหละ อยู่ในประโยคนี้ talk ก็คือพูดใช่ไหมคะ with เจอยัง with อยู่ตรงนี้ your อยู่ตรงนี้ แล้วก็ mouth อันนี้คือแบบคนที่แปลแล้วยังแปลไม่คล่องนะ ให้ใช้หลักการนี้เลยก็คือดูคำเหมือน แล้วก็เอาคำนั้นอะมาใส่เข้าไป มันก็คือจะเป็นประโยคเดียวกันนั่นแหละค่ะ เพียงแต่คำบางคำในประโยคที่เขาให้โจทย์มาเนี่ย มันอาจจะสลับตำแหน่งกันบ้าง จากบทความที่เขาเคยให้มาข้างบน เห็นไหมเนี่ย you eat drink and talk with your mouth อะไรหายไปในประโยคที่จะเป็นโจทย์คำว่า talk ใช่ไหมหายไป เออ แต่ถามว่ามันผิดไหม ก็ไม่ผิดไง เพราะว่าแปลว่าเธอกินและดื่ม ด้วยปากของเธอ เห็นไหมคะ นี่ถูกเลยข้อหนึ่งตึ้ง เอาไปเลยหนึ่งคะแนน ข้อต่อไป you breathe with your จุดๆๆอ่ะ หา keyword เลยคำสำคัญคือ breathe ดูซิในบทความ breathe อยู่ตรงไหน นี่ค่ะเจอแล้วคำว่า breathe เห็นไหมคำว่า breathe แล้วอวัยวะคืออะไรล่ะ nose คือจมูก เนี่ย เพราะฉะนั้น เธอหายใจกับอะไรของเธอ จมูกนะคะ N O S E nose นะคะ ถูกเลย ปึ้ง ต่อไป อ่ะ ข้อนี้นะ you จุดๆๆ at things with your eyes eye คือตาค่ะ หาคำว่าตาให้เจอนักเรียน อันนี้คือตาแหละ แต่มันไม่ได้บอกว่าตาทำอะไร หาอีก อืม เจอแล้ว eyes ทำอะไรคะ R จุดจุดจุด looking looking คือการมองดูค่ะ at thing เห็นไหม มีคำว่า at thing แล้ว มีคำว่า at thing แล้วใช่ไหมคะ เหมือนกันไหม at thing แต่จะเติม looking เลยไม่ได้นะคะ เพราะว่า เนี่ย เห็นไหมคำว่า looking ข้างหน้ามันมี is am are อยู่นะ แต่นี้มีไหม ไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นเราเติมกริยาแท้เข้าไปได้เลย ก็คือต้องตัด ing นี้ออกก่อน แล้วเอาคำว่า look นี้ไปใส่นะคะ You look at things with your eyes ถูกต้อง ตึง ต่อไป อะไรอีก You จุดจุด and food หาคำว่า food เจอไหม นี่ไง เจอแล้วคำว่า food อ่า teeth เจอไหม นี่เจอแล้วคำว่า teeth เพราะฉะนั้นเขาเว้นอะไรไว้ให้เราใส่ล่ะ นี่ไง เนี่ยเห็นคำว่า and ไหม เหมือนกันเลย แสดงว่าข้างหน้าของ and ข้างหลังของ and ก็ต้องเอามาเติมในช่องนี้ ใช่ไหมคะ แล้วก็ไม่ต้องเติม ing ด้วยนะ เพราะว่าไม่ได้มีคำกริยาแท้ is am are เพราะฉะนั้นก็นี่เลยค่ะ ดึงลงมาเลย cut and chew cut and มีแล้วเราก็เติม chew ค่ะ ตัดและเคี้ยวอาหาร You cut and chew food with your teeth. เธอตัดและเคี้ยวอาหารด้วย ฟันของเธอค่ะ ข้อต่อไป ears หาคำว่า ear ไหนอยู่ตรงไหน นี่อยู่ตรงนี้ค่ะ ears. Your ears are for listening to the teacher นะคะ แปลว่าอะไรคะ หูของเธอ ใช้สำหรับการฟังคุณครูนะคะ ข้างหน้ามี is am are ไหม ไม่มีใช่ไหมคะ แต่ในประโยคมีเนาะ ข้างหน้าไม่มี เพราะฉะนั้นไม่ต้องเติม ing ลงไปค่ะ เอาแค่คำกริยาแท้ listen. You listen with your ears เอาเขียนตัว e ให้ชัดๆด้วย อ่า โอเคนะ แสดงว่าเธอฟังด้วยหูของเธอ โอเค ตึ้ง ถูกต้องแล้วค่ะ อ่ะ วันนี้เบาๆนะคะ ทำแบบฝึกหัดสองข้อนะคะ แต่เป็นแบบฝึกหัดที่ต้องแปลบทความแล้วก็เรียนรู้ที่จะหาคำเหมือนในบทความนะคะ เพื่อที่จะมาตอบให้ถูกว่าถูกหรือผิด แล้วก็เอาคำที่เขาเว้นเอาไว้เนี่ยมาตอบให้ได้ว่าเขาเว้นคำไหนให้เราใส่ให้มันเติมเต็มแล้วก็ถูกต้องนะคะ ก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะสำหรับสองแบบฝึกหัดในวันนี้นะคะ เป็นการทบทวนคำศัพท์ที่เกี่ยวกับร่างกายคำศัพท์เกี่ยวกับจำนวน แล้วก็การทำงานของอวัยวะในร่างกายนะคะ ไม่ยากเลยค่ะนักเรียน แต่ว่าคุณครูเนี่ยอยากให้นักเรียนได้ทบทวนนะคะว่าคำศัพท์แต่ละคำที่เป็นคำศัพท์ใหม่เนี่ยมีความหมายแล้วก็มีคำอ่านอย่างไรบ้างนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้เจอคำศัพท์เหล่านี้อีกครั้งในการทำข้อสอบปลายภาคนะคะ นักเรียนต้องตั้งใจนะคะ การสอบปลายภาคจะเกิดขึ้นในประมาณ อีก สาม เดือนข้างหน้าค่ะ ตอนนี้เราเรียนบทแรกกันอยู่นะคะ แล้วก็เรียนไปได้ประมาณครึ่งบทเรียนแล้วนะคะ ก็เหลืออีกประมาณ สอง บทเรียนกว่าๆกับเวลา สาม เดือนนะคะ ตอนนี้คุณครูยังไปแบบช้าๆ เพราะว่าเราเรียนแบบ เรียนที่บ้านนะคะ เมื่อไหร่ที่เราเรียนที่โรงเรียนเนี่ยครูจะเร่งให้มันเร็วกว่านี้นะคะ แต่ตอนนี้ถ้าครูเร่งมากหนูอาจจะตามไม่ทัน เพราะฉะนั้นในแต่ละชั่วโมงเนี่ยเราก็ทำแบบฝึกหัดไปประมาณ หนึ่ง สอง สาม หรือ สี่ สี่ แบบฝึกหัดไม่เกินนั้นนะคะ เพื่อให้นักเรียนได้ทบทวนสิ่งที่เรียนไปอย่างเต็มที่ ไม่เอานะประมาณที่บอกว่า ลอกครูแล้วก็แค่ให้มีส่งอะแบบนั้นไม่ work เลย เพราะว่าเดี๋ยวพอนักเรียนไปทำข้อสอบนักเรียนอาจจะทำไม่ถูก ต้องเรียนอย่างเข้าใจจริงๆนะลูกนะ วิธีการใช้คำศัพท์คำนามคำสรรพนาม ประธานกริยากรรม พวกนี้ก็ต้องรู้จักการสังเกตแล้วก็ทบทวนนะคะ คนที่ทบทวนก็จะได้ประโยชน์จากการเรียนไป ส่วนคนที่ไม่ทบทวน ก็แน่นอนค่ะ ก็จะขาดทุนไปในเวลาที่เท่ากันกับเพื่อน โอเคนะ เพราะฉะนั้นนักเรียนตัดสินใจเองนะ ว่านักเรียนจะเป็นคนที่ได้รับประโยชน์ได้กำไรหรือว่าขาดทุน <laughs> นะคะ เอาล่ะ ก็เดี๋ยวเจอกันในคาบถัดไปชั่วโมงถัดไปนะคะ วันนี้ก็ขอลากันไปก่อน แล้วก็รักษาสุขภาพให้ดีๆนะคะ นักเรียน อยากให้ทุกคนเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรง เมื่อไหร่ที่เปิดเทอมมาเรียนที่โรงเรียนได้ จะได้มาเจอกันพร้อมๆหน้ากันนะคะ Goodbye and see you again next time. Bye bye.